สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้นะครับมี AirDrop มาแจกฟรีนะครับ นั่นก็คือตัว วี เอ็น Smart นะครับ หรือก็คือ VNC นะครับ เพียงทำตามเงื่อนไขนะครับ ก็ได้รับไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย VNC นะครับ มูลค่า เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ ขั้นแรกนะครับ แอดจะแปะลิงก์แนะนำไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์นะครับ มาที่ห้อง Telegram นะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขนะครับ ครบถูกต้องก็ได้รับไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย VNC นะครับ ก็พอมาใน Telegram แล้วเนี่ย ก็เริ่มกด Start ด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอรายละเอียดมานะครับ ว่าให้ทำยังไงแล้วก็ทำตามนั้นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยมีเป็นตรวจสอบนะครับบอทนะครับ ว่าเราเป็นคนไหมหรือบอทนะครับ ค่อนข้างดูยาก ก็ให้ใส่จนผ่านนะครับ อ่า ใช่หรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าทำถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ขึ้นมาใหม่ใส่ใหม่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับ คร่าวๆ หนึ่ง VNC ตอนนี้มูลค่า ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เรารับทราบก็ Join Airdrop นะครับ จะมีดีเลย์นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมาในส่วนให้ Join Channel นะครับ ของเหรียญนี้นะครับ เพื่อรับข่าวสารแจ้งเตือนนะครับ จอยแล้วกดกลับมานะครับ กดกลุ่มนะครับ อ่า แล้วก็จอยกลุ่มนะครับ มีให้พิมพ์ในกลุ่มไหม ไม่มีนะครับ ก็ต่อมาเป็น Twitter นะครับ อ่าทำให้ครบเงื่อนไขนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ติดตามนะครับ มาเลื่อนมาโพสต์ปักหมุดนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ เลื่อนลงมานะครับ สามอย่างเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ รีทวิตอ้างอิง และคอมเมนต์นะครับ ให้ไลค์ก่อนนะครับ เลื่อนลงมาหาที่เป็นคอมเมนต์ที่แท็กผู้คนเยอะๆนะครับ เราสามารถกดแชร์เพื่อคัดลอกนะครับ แล้วก็กดกลับมาคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ วางลงไปนะครับ กดตอบกลับ และเลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่รีทวิตแบบอ้างอิงนะครับ เพื่อที่เราจะพิมพ์ข้อความลงไปได้นะครับ แล้วก็วางข้อความเดิมนะครับ รีทวิตด้านบน พร้อมรอกดนะครับ สถานะแจ้งเตือนมา อ่า กดปุ๊บ เราจะมาในส่วนที่เราได้แชร์รีทวิตนะฮะ กดแชร์และคัดลอกลิงก์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอามายืนยันนะฮะ มาในส่วนนี้จะมีให้ follow Facebook Page นะครับ แล้วก็กด sub YouTube ด้วย ขั้นแรกเราก็กด Facebook ก่อนนะครับ อ่า เขาก็จะพามาที่ตัวเพจของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็กดกลับมานะครับ YouTuber เพื่อกด Subscribe อ่า แล้วเราก็กดติดตามให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดสลับกลับมานะครับ เมื่อทำครบเงื่อนไขให้เรากด Submit Detail นะครับ เพื่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการยืนยันนะครับว่าเราได้ Join Channel Join Group เนี่ย Telegram Username เราคืออะไรนะครับ เราก็พิมพ์ไป ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ลองไปดูที่รายละเอียดของเพื่อนๆเองนะครับ จะมีว่าแอดอะไรของแอดก็จะเป็นชื่อที่ตั้งไว้นะครับ อ่า เราก็พิมพ์ ดูให้ดีระวังผิดนะครับ กดส่งไปครับ ต่อมาเป็น Twitter นะครับ เขาให้เอาเป็น Twitter username นะครับ เราสามารถวางตัวที่รีทวิตก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นการติดชื่อเราเข้าไปด้วยนะครับ เขาก็จะรู้ว่าทวิตนี้ที่รีเนี่ยใครเป็นคนรีนะครับ ต่อมา follow page Facebook อันนี้ก็ไปเอา username Facebook มานะครับ ทั้งลิงก์เลยนะครับ ให้เขาสามารถกดแล้วไปดูได้ว่าเป็นเราจริงหรือไม่นะฮะ ใช้วิธีการมาที่หน้า Facebook เราก็ได้นะฮะ แล้วก็คัดลอกลิงก์เว็บไซต์ข้างบนนะครับ เป็น Facebook เวอร์ชันเว็บนะครับ ก็จะง่ายนะครับ วางไปทั้งลิงก์เลยนะครับ ก็เป็นการยืนยันทีนี้ YouTube Channel นะครับ ก็ให้ไปที่ Channel ของเพื่อนๆนะครับ มาที่ Channel นะของแอดก็จะเป็นรายละเอียดช่องนะครับ ที่แอดใช้กด ก็คัดลอกของแอดเองนะครับ ของเพื่อนๆก็ใช้ของเพื่อนๆนะฮะ วางลงไปนะครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือวางกระเป๋านะครับ บี เอส ซี Binance Smart Chain ของเรานะฮะ เราก็ไปเอามานะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่แอดจะชอบทำรับ AirDrop กับ Telegram มากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยซับซ้อนนะครับสำคัญแอดก็จะแนะนำนะครับ AirDrop ที่มีคนให้ความสนใจนะครับ และที่สำคัญคือต้องไม่ติดการแนะนำต่อนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นธรรมกับเพื่อนๆที่ต้องการรับลุ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วางเลข บี เอส ซี ลงไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้จอยเป็นน่าจะเป็น partner นะครับของเขาอ่าเป็นแนะนำ AirDrop แล้วก็ให้ใส่เป็น Telegram username อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเลื่อนไปเอาข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้นะฮะเรากดคัดลอกนะครับ แล้วก็ลงมาวางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เป็นการทำเสร็จเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็นะฮะเราก็จะได้มาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ VNC นะฮะแล้วก็เขาก็จะส่งให้หลังจากจบการแจก AirDrop นี้นะครับ หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆรีบมารับกันนะครับ ก็มี thank you นะครับ เราให้มี sign up นะฮะ มีเลขโค้ดให้เราไปสมัครด้วยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเขาก็จะทำการโอนไปนะครับ ภายในนะฮะ ก็ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ คงจะหมดการแจก AirDrop ก่อนนะครับ เขาก็จะโอนเข้ากระเป๋าเราเองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเช็ค balance ได้นะครับ กับ ref ref link ที่เราจะแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองกด balance ดูนะครับ ก็น่าจะแจ้งรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะ มีบอกรายละเอียดการแนะนำด้วยนะครับ รายละเอียดของเราที่เราอิงกับเขานะครับ แล้วก็ถ้าเรากด referral link ที่เราจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย มันจะบอกว่าการแนะนำต่อหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะได้สอง VNC นะครับ สูงสุด สองพัน VNC ต่อท่านนะครับ ก็คือมีจำกัดนะฮะ แล้วก็มี ref link ของเราที่สามารถเอาไปแนะนำได้นะครับ แต่ทีนี้เลื่อนกลับมาข้างบนก่อน นะครับ ตรงนี้เขาดันมีบอกว่าถ้าสมัครเป็นเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะได้รับอีก ร้อย ดอลลาร์นะครับ ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นกระดานเทรดแล้วก็มี เลขของเพื่อนๆนะ สามารถเอาไปสมัครได้นะครับ ก็กด sign up now นะครับ ก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ของเขานะครับ วี เอ็น Smart นะครับ เนี่ยฮะ เขาจะมีบอก Register นะครับ ของเขาจะเป็นเกี่ยวกับอะไร นะครับ เค วาย ซี นะฮะ เนี่ยมีให้ เค วาย ซี ด้วยนะครับ ถ้าเอาแค่ AirDrop นะครับ ก็ เพื่อนๆทำแค่นี้เหมือนแอดนะฮะ ก็คือทำตามขั้นตอนเราก็จะได้รับ AirDrop เพื่อลุ้นเหรียญของเขาในกระดานเขานะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ อาจจะต้องสมัครและ เค วาย ซี ขั้นแรกนะครับ นี่ฮะ เปิดกระเป๋า ซี เอฟ ดี Account นะครับ อ่า ก็จะได้อีก ร้อย ดอลลาร์ นะครับ ร้อย ดอล miner นี่แอดมองว่า น่าจะเป็นแบบ อ่า เงินที่เขาให้นะครับ ในการ วางไว้เพื่ออาจจะขุดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมาดู เกี่ยวกับเว็บเขานะครับ แต่ถ้าเราเปิด ซี เอฟ ดี จริงจังเนี่ยเขาน่าจะให้เป็น Pocket Money เรา ร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปต่อก็ รับแค่ AirDrop เพื่อลุ้นก็ได้ครับของฟรี เพราะว่าจะมีเพื่อนๆที่ ถ้าเกิดจะสมัครแล้ว เค วาย ซี เนี่ยก็จะห่วงว่ามันจะ scam หรือเปล่า หรือว่ามีความเสี่ยงตรงนี้ไหม เพราะว่าเขาจะได้ข้อมูลนะครับ การ เค วาย ซี ของเราเนี่ย ซึ่งอาจจะเอาไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือไม่ดีได้นะครับ เนี่ยพอเรามาดูตรงนี้เห็นไหมฮะ อันมันก็เป็นกระดานเทรดนะฮะ เนี่ย Spot Trade ซี เอฟ ดี Trading มีคูณ Leverage ได้นะครับ Day Trade Option ก็มี Free Mining เนี่ย มี Mining นะครับ เหมือนเราลงทุนฝากขุดนะครับ อ่า แสดงว่าตามรายละเอียดข้างล่างก็คือถูกต้องนะครับ เมื่อกี้เราทำตามเงื่อนไขเราได้ AirDrop ละ นะครับ เพื่อลุ้น เพราะว่าที่นี่ถ้าเป็นกระดานเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญของเขาก็คือน่าจะเป็น VNC นี้แหละครับ ทีนี้ก็มีเห็นไหมฮะ Complete เค วาย ซี Level หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ Miner เป็นมูลค่า นะครับ อ่า เปิดกระเป๋าได้รับรางวัลนะครับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นะครับ สำหรับแอดก็ แค่ AirDrop ก็ได้แล้วนะครับ เพื่อลุ้นนะครับ เผื่อว่า ของเขาแบบ อ่า โปรโมทดี การตลาดดีไปต่อนะครับ จริงจังขึ้นมานะฮะ ถ้าให้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบก็เหมือน หนึ่งร้อย VNC กับกระดานเทรดเว็บไซต์ของเขาเนี่ย ก็ถ้าเทียบกับ Binance Binance ก็จะมีเหรียญของตัวเองใช่ไหมฮะ บี เอ็น บี นะครับ เมื่อก่อนมูลค่าถูกมากเลย ตอนมาใหม่ๆเนี่ย ไม่กี่ดอลลาร์นะครับ ไม่ถึงดอลนะครับ ปัจจุบันก็นั่นแหละครับ ตามระยะเวลานะฮะ ยิ่งนานผู้ใช้เยอะ นะฮะ เราก็ ลุ้นคล้ายๆแบบนั้นได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รับ AirDrop นะครับ รายละเอียดก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็รอนะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เขาก็จะโอนเหรียญเข้ากระเป๋าเราเองนะครับ ไม่ต้องเข้ามาถอนนะครับ น่าจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอด นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก่อนที่แอดจะลาไปนะครับ เอาอีกแล้วนะฮะ ต้องพาเพื่อนๆไป add กระเป๋าก่อนนะครับ สามารถเอาเลขกระเป๋านะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้แอดจะแปะไว้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่เอาใต้คลิปวิดีโอเนี่ยในห้อง Telegram ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆยืนยันเสร็จเหมือนแอดตรงนี้เนี่ย เลื่อนย้อนขึ้นไปจะมีนะฮะนี่ ตรงนี้ฮะตรง submit ให้ก่อนที่เราจะวางเลขกระเป๋าเนี่ยจะมี contract address ตรงนี้ฮะเราสามารถคัดลอก นะครับคัดลอกได้ นะฮะเพื่อเอาไป add กระเป๋านะครับ แอดเนี่ยจะชอบลืมนะฮะหลังจากแนะนำเสร็จเนี่ย ก็ด้วยความชินว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้แต่ว่าต้องนึกถึงเพื่อนๆคนใหม่ด้วยนะครับ ที่เขาอาจจะมาแล้วมารับเหรียญใหม่ๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้รับเหรียญเก่าๆก็ import token ด้านล่างนะครับ ของกระเป๋า คัดลอกมาวางกดข้างนอกครั้งหนึ่งนะครับ สักครู่นะฮะรายละเอียดก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ VNC สิบแปด เลข import ให้เรียบร้อยนะครับ กดครั้งเดียวรอสักครู่ อ่าเราก็จะได้ตัวเป็น chain ของ VNC มานะครับ ตอนนี้เราก็ครบเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ ก็ นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้แอดลาไปก่อนจริงๆแล้ว นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ